สวัสดีครับ ผมธีรศักดิ์สุวรรณยศ ผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย อยากจะขออวยพรในวันดีถีขึ้นปีใหม่ครั้งนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดบันดาลให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป และอย่าลืมติดตามชมรายการเป็นเงินเป็นทอง ทุกวันพุธเวลา สิบนาฬิกาในช่อง Cat Channel นะครับ
เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไปทำให้ใจเริงรื่นสุขกันเถิดดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุก